อ้าว ผมก็กราบสวัสดีนะครับผมผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดก็ มาอัปเดตธรรมอุทยานนะครับผมวันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับผมพศสองห้าหกเจ็ดนะครับผมอัปเดตของวันที่หนึ่งนะครับ ทีนี้วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะแต่ ก็ พามาอัปเดตว่าธรรมอุทยานนะปรับปรุงอะไรไปถึงไหนแล้วทุกคนทุกท่านนะครับผม ส่วนคลิปผมนะผมก็จะลงของในวันที่หนึ่ง ลงวันนี้ครับก็ประมาณสัก สามโมงสี่โมงแต่ทีนี้ถ้าเกิดผมได้ถ่ายหลวงปู่ถ้าหลวงปู่อยู่นะผมก็คลิปหลวงปู่นี้ผมจะไปลง ของวันเป็นวัน วันพรุ่งนี้ทุกคนทุกท่านผมจะทำเป็นสองคลิปมานะ เพราะว่า ผมจะมาสองสองวันมาทีทุกคน ไม่ได้มาทุกวันนะผมสองวันมาทีหนึ่งผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะนะสองวันมาทีหนึ่งนะผมก็ไม่ได้ แต่วันไหนถ้าเกิดมีงานใหญ่ๆนะผมก็จะมาถ่ายคลิปให้คนได้ชมกันนะ ก็นี่ผมว่าแหละ <coughs> จะมาอัปเดตก็ สองวัน ทีหนึ่งเกิดมีงานต่างๆมีงานใหญ่ๆหรืองานพุทธาภิเษกนี่ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้คนได้ชมกันแต่คลิปผมจะทำเป็นสองคลิป คลิปธรรมะเนี่ยตรงเนี้ยที่อัปเดตให้ชมกันเนี่ย แต่ละวันแต่ละวันมีอะไรบ้างอะนะ แต่รุ่นทำตลาดใหม่เห็นไหมโอ้น่ะไกลๆเหมือนเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อน นู่นเห็นไหม อันนี้ตรงตรงหลวงปู่อยู่นะ โอ้ ไปผมพาไปดู ต่างๆอัปเดต พาไปอัปเดตภายในทุกคน ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะอยู่หรือเปล่านะเพราะไม่มีรถเลยวันนี้เหมือนกับเงียบๆไปเลยทุกคน ผมกับเงียบๆไปเลยนะ รถลาไม่มีเลยวันนี้ น่าจะไม่อยู่นะ แต่ผมเดานะว่าหลวงปู่จะอยู่หรือเปล่า ก็เป็นเงียบๆไปเลย เป็นเงียบๆเหมือนกับไม่มีรถเข้ามาจอดเลยไง เดี๋ยวพาเขาอยู่ข้างใน เราอยู่ข้างในธรรมอุทยาน อืมก็ตลาดมันคน แล้วก็ทำแผงใหม่วะเออ ทำที่ขายขาย อืม นะทำที่ขายใหม่ เข้ามาเลย นี่ก็ลาดใหม่เห็นไหม นี่ลาดใหม่แล้วเห็นไหม จนทำใหม่ นี่แผงก็ตัดทำแผงขายขายของใหม่นะนี่เห็นไหม คน เนี่ย นี่ก็ทำแผงใหม่ข้างหน้าเห็นไหม ข้างหน้าขายคำขายทำที่แผงขายของใหม่เลย บนบริเวณนี้ไม่จอดแล้วนะตรงเนี้ยอยากจะพาเข้าไปดูทุกคน ทำที่แผงขายของใหม่ไง ขายของนะเห็นไหม ตรงนี้ศาลานี่ก็เป็นที่พักผ่อนได้ไงให้มานอนรอไงใครที่มาทางไกลก็เข้ามานอนได้ มีหมอนมีอะไรให้เห็นไหม หลวงปู่ไม่น่าจะอยู่นะผมคิดไว้นะ ศาลายิ่งมียิ่งมียิ่งรวยรวยเห็นไหม นะ มันจะมีหมอนมีอะไรให้นอนด้วยไงใครที่มาเดินทางมาทางไกลก็จะมาพักผ่อนได้ไงข้างในศาลานี้นะ เนี่ยศาลายิ่งรวยยิ่งมียิ่งรวยเนี่ย ที่เดินทางมาไกลก็มาพักผ่อนได้ มานอนรอนู่นที่มาถึงที่อุทยานธรรมอุทยานประมาณ ตีสามตีสี่เนี่ยก็ก็นอนมานอนพักผ่อนได้ไง มาอัปเดตนะอัปเดตของวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งสิงหา วันนี้เลขออกด้วย <laughs> ใครมีโชคมีลาภอะไรก็เสี่ยงเอาดูทุกคนวันนี้วันที่หนึ่งสิงหานะ ผมก็อัปเดตไปสองวันผมมาอัปเดตให้ทีหนึ่ง เกิดหลวงปู่อยู่หลวงปู่ข้างนั้นไม่น่าจะอยู่นะเป็นเงียบๆแล้ว พระสุวรรณ นาคราช หลวงปู่น่าไม่น่าจะอยู่นะ ติดกิจนิมนต์หรือเปล่า หลวงปู่ไม่น่าจะอยู่ หมูกระเบื้องเห็นไหม ปู่ไม่อยู่นะ คุณ กุญแจคล้องไว้เห็นไหม คล้องไว้กุฏิไว้ น่าไปกิจนิมนต์ที่ กรุงเทพ เออ ปู่ไม่อยู่ นี่ก็ทำใหม่ ก็หลวงปู่ไม่อยู่นะหลวงปู่ศิลาไม่อยู่วันนี้ทุกคนนี่เทคานใหม่ใช่ไหม อัปเดตให้ดูนะที่ธรรมะพยานปรับปรุงไปถึงไหนแล้วไง ผมมาอัปเดตให้ดูนะวันนี้วันที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งสิงหานะทุกคนทุกท่าน ที่หนึ่งสิงหานะหลวงปู่ไม่อยู่นะ อาจจะเป็น ผมจะมาถ่ายอีกทีก็อาจจะเป็นวัน วันมื้อลืนนะทุกคนทุกท่านหลวงปู่น่าจะอยู่นะวันมื้อลืนก็ วันศุกร์วันเสาร์หรือเปล่านะแต่ว่าวันที่สิบสามเนี่ยจะมีงานนะงานใหญ่นะงานพุทธาภิเษก ไอเหรียญรุ่นอะไรนะ รุ่นรวยรวยหรือยิ่งยิ่งรวยรวยหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะผมจำผมจำได้คร่าวๆนะ แล้วก็จะมีไอ้ วางศิลาอะไรนะที่เขาหาที่ที่จะทำที่หลวงปู่มีดำริให้ทำไอ้ รูปองค์ยืนของหลวงปู่น่ะสูงประมาณหรือแปดเท่าไหร่ฐานสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดสูงเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้เป็นรูปหลวงปู่ยืนนะเป็นเนื้อทองเหลืองนะ เขาจะสร้างนะเห็นเขาโพสต์อยู่ในเพจของธรรมอุทยานนะทุกคนเข้าไปดูในเพจธรรมอุทยานก็ได้นะไปติดตาม ช่องทางของเพจธรรมอุทยานก็ได้ทุกคน ก็จะมีอยู่ที่นั่นแหละไปอ่านดู จะทำที่ หลวงปู่ยืนอ่ะทุกคน จะเป็นหลวงปู่ยืนยืนถือไม้เท้าอ่ะนะ เป็นรูปยืนถือไม้เท้าเนื้อทองเหลืองคน ที่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยววันนั้นเขาจะทำพิธีอยู่ทุกคน ทำพิธีตรงที่อะไรนี้แหละเดี๋ยวคอยดูวันที่สิบสามมานะเขาเขียนไว้บอกอยู่ไง เขาเชิญไอ้ร่วมร่วมทำบุญด้วยนะมีหมายเลขร่วมทำบุญที่ในในเพจธรรมอุทยานนะนะ ก็ผมเข้าไปดูในเขาโอน โอนเงินทำบุญเยอะนะ ที่มีผู้มีศรัทธาที่จะร่วมทำบุญไงทำบุญหลวงปู่อะ ที่ร่วมทำบุญสร้างรูปยืนของหลวงปู่นะเต็มไปหมดเลยทุกคนท่านโอนนั้นนะ เนี่ย รายละเอียดก็ที่ผมบอกเข้าไปอ่านดูที่เพจของธรรมอุทยานน่ะ ท่าน ที่ธรรมอุทยานนะนะ ไปไปไปอ่านดู ไปอ่านดู ที่เข้าไปในเพจ เฟซบุ๊ก นะ สีเขียวสีฟ้าอะไรเขาเรียกสีฟ้าน่ะเพจสีฟ้านั่นแหละ จะมีอยู่นั่นแหละไปอ่านดู ผมบอกคร่าวๆนะอยากรู้ละเอียดก็เข้าไปอ่านดู ไป มาออกไปคุณ มาเดี๋ยวได้ชมกันเฉยๆนะ มาอัปเดตเฉยๆนะวันนี้วันที่หนึ่งก็สองสามวันจะอัปเดตให้ทีหนึ่งนะทุกคนทุกท่านว่าธรรมอุทยานปรับปรุงไปถึงไหนแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ก็เขาต้องปรับปรุงทุกวันแหละนะเพื่อศรัทธาญาติโยมรอศรัทธาญาติโยมในข้างหน้าผมเห็นไหมเขาเทพื้นไปเมื่อวานเมื่อวันก่อนที่ผมมาถ่ายวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะเห็นไหม เทพื้นไปแล้วเห็นไหมที่นั่งลอตเตอรี่ขายของอยู่ที่หน้าเนี่ย ท่านดู การเปลี่ยนแปลงไงนี่ก็ยังไม่ทำอะไรนี่คืออาจจะเทคอนกรีตอีกเลยเนี่ย ตรงเนี้ยที่ตรงข้างๆหลังหลวงปู่ออกมานั่งรับญาติโยมดีๆไงนั่น ก่อนที่ผมถ่ายที่เทคงเทคานเนี่ยเทคานปูนอยู่ไง อัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะ นี่ วันที่หนึ่งสิงหาสองห้าห้าหกหกเจ็ดทุกคนผมมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะนะ คือให้ ผมว่าจะมาแต่เมื่อวานแล้วแหละตอนตอนบ่ายๆก็นี้มัน ฝนมันก็จะพาจะตกด้วยพายุมันเข้านะทุกคนไงก็ระวังขับรถขับราก็ระวัง ฟ้าฝนด้วยทุกคนเอาแน่นอนไม่ได้เลยเพราะว่าพายุต้องเข้าอีกสิบห้าลูกเนี่ยเห็นเขาได้ข่าวว่างั้นนะ นู่นแหละหมดถึงตุลานู่นนะออกพรรษานู่นนะเห็นข่าวว่าอย่างนั้นนะ ข่าวก็ว่าอย่างนั้นแหละผมฟังข่าวดูนะสิบห้าลูกนะทุกคนท่านว่าเขาว่าน้ำจะท่วมซะด้วยนะ ช่วงปลายปีเนี้ยที่ท่วมที่ไหนก็ไม่รู้นะอาจจะในกรุงเทพมันแหละ เพราะกรุงเทพเป็นแอ่งกระทะไง จะท่วมมาถึงที่ไหนก็ไม่รู้นะ ฟังข่าวเอาคนท่านยังไงก็ระมัดระวังด้วยขับรถขับราหน้าฝนนะอันตรายเยอะทุกคนถนนลื่นนะนะ ก็เป็นห่วงทุกคนจากใจช่องบ่าวพลทองทุกคนก็ยังห่วงคนนั่นแหละครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมอะไรผมผมก็ห่วงนั่นแหละครับเพราะว่า ความเป็นห่วงซึ่งกันและกันนะเนาะ ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับหลวงปู่นี่แหละชมบารมีของหลวงปู่ทุกคนทุกท่าน อีกสองวันอีกวันพรุ่งนี้หรือมื้อรืนเนี่ยผมจะมาถ่ายว่าหลวงปู่น่าจะอยู่นะวันมื้อรืนน่าถูกวันเสาร์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ น่าถูกวันเสาร์นะ นกยางหรือเปล่านกยางใหญ่หรือเปล่าคนเนี่ยนกกระยางใหญ่อะไรไหม ไกลๆนะ เห็นไหม มันหากินอะไรอยู่นะกินหอยกินปลาของมันไปนะ หลังข้างๆอุทยาน นี่ หลวงปู่ว่าซื้อที่อีกนะ หลวงปู่ซื้อที่อีกให้ที่ว่าที่จอดรถให้กับ ญาติโยมไงเพราะว่าหลวงปู่เห็นไอ้แม่ลูกอุ้มลูกข้ามถนนไงแม่ลูกอ่อนไงหลวงปู่เห็นแล้วหลวงปู่สงสารไง ว่าซื้อที่เพิ่มอีกตั้งสิบห้าได้อ่ะ นู่นซื้อดินน่ะข้างหลังอะนะนี่นะข้างนู่นซื้อที่ข้างหลังตัวอีกนู่นนะ ยายเขาสร้างไอ้ที่ลานจอดรถไปอีกนะทางนู้นไปนะ เป็นลานจอดรถนะนะที่สร้างที่ซื้อที่เข้าไปอีกทุกคน ซื้อที่เข้าไปนั้นอีกนะประมาณสิบห้าไร่ โอ้ไม่ใช่น้อยทุกคนราคาเนาะ อย่างว่า คนขายก็ขายโหดเหลือเกิน <laughs> ขายที่ดินอย่างว่าว่าไม่ได้หรอกทุกคน ก็หลายล้านทุกคนสิบห้าไร่ อัปเดตให้ดูทุกคนวันที่หนึ่ง ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่คอมเมนต์ติบ้างชมบ้างผมก็ ทำจะทำดีที่สุดทุกคนผมก็อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แหละครับแล้ววันหลังผมจะมาตอบคอมเมนต์ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวผมว่างผมจะรวบรวมคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ที่ที่พิมพ์คอมเมนต์ให้ผมที่พิมพ์คอมเมนต์ในช่องผมนะผมจะมาอ่านแล้วผมมาตอบทุกคนนะแต่ผมก็ขอขอบคุณอย่างมากเลย คอมเมนต์ติชมนี่โอ้ยผมชอบทุกคนผมธรรมดาคนทำทำช่อง YouTube ก็ธรรมดาครับต้องติชมเป็นธรรมดา ผมก็เอามาปรับปรุงเนี่ยทุกคนทุกท่าน เนี่ย ผมก็อัปเดตให้ดูให้ชมอีกวันที่หนึ่งนี่แหละหนึ่งสิงหาเนี่ยไม่เป็นวันนี้ย้ำวันที่หนึ่งสิงหานะ ผมแล้วก็คลิปผมก็เคยได้ถ่ายหลวงปู่นะหลวงปู่ผมผมถ่ายวันที่หนึ่งเนี่ยคือหลวงปู่อยู่นะผมได้ถ่ายนะผมก็เอาลงวันพรุ่งนี้วันที่สองจะเป็นสองคลิปไง เกิดวันหนึ่งผมมาถ่ายเนี่ยเป็นสองคลิปเกิดหลวงปู่ยะหลวงปู่อยู่ผมก็ลงแค่คลิปนี้คลิปเดียวและอีกสัก อีกสองอีกสองวันผมก็จะมาถ่ายคลิปนี้ก็ก็ถ่ายช่วงหลวงปู่มาแหละคน เนี่ยขอฝากกดติดตามช่องลูกอีสานสักหนึ่งช่องด้วยนะช่องบ่าวโพนทองคนเอ็ดลูกอีสานคนร้อยเอ็ดทุกคนผมคนอำเภอโพนทองนี่แหละ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละเนี่ยเทที่ใหม่ไง เนี่ยที่เทคอนกรีตใหม่ไงเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เทคอนกรีตใหม่นะนี่เห็นไหมเนี่ยแต่ก่อนเป็นที่ตมไง เทคอนกรีตใหม่หมดเลยเห็นไหมเป็นที่เดินที่ดีอย่างดีเลยนะ โอเคนี่วันที่ยี่สิบเก้านะช่วงผมช่วงเช้าเดี๋ยววันสี่โมงนั่นแหละโอเค ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนทุกท่านผมก็จะกลับแล้วหลวงปู่ไม่อยู่ทุกคนไม่มีรถจอดเลยรถก็ไม่เยอะเหมือนเก่า ก็จะเดินทางกลับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองผู้อีสาน สักหนึ่งช่องนะทุกคนทุกท่านฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับผมผู้อีสานทุกคนทุกท่านนะครับผมผมผู้อีสาน บ่าวโพนทองเมืองร้อยเอ็ดทุกท่านผมก็ทำทำคลิปเกี่ยวกับวันบารมีของหลวงปู่ให้คนได้ชมกันนะทุกคนทุกท่านเลยฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเนี่ยขอจบคลิป อยู่ตรงหน้าพุทธรูปเว้ย รูปปั้นขององค์หลวงปู่ศิลานี่นะทุกคนทุกท่าน ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอกราบสวัสดีนะครับผม